สวัสดีครับพี่น้องครับ เดินตลาดกันนะครับ คนหลายหลายพี่น้องตลาดวังน้อย ตลาดวังน้อยนะครับผม
อะไรจ๊ะ อะไรไหมคะ
เดินตลาดวังน้อยกันนะครับ โอ้ ปีใหม่พี่น้องไอ้คน มาซื้อ กับข้าวกับน้ำ ผลไม้ก็ เยอะนะครับ ผลไม้ก็เยอะ อันนี้ฟังตลาดยามมื้อแลงพี่น้องนี่ แต่ว่าตลาดประจำในคนหลายฟังนี่เนี่ย ตลาดประจำอู้ส้ม ส้มเยอะมากพี่น้องเลย
เยอะแล้วนะ
ผลไม้เยอะมาก นี่ ผลไม้พี่น้อง มีทุกอย่าง ลำไย ลำไยโลเท่าไหร่ ลำไยโลเท่าไหร่ โลเท่าไหร่นะ70 บาท ลำไยโลละ70 บาท 70 บาท ทางนี้ก็60 บาท ลำไย60 บาท ขายบ่คือกันนะพี่น้องเลย ขายไม่เท่ากันนะครับ อันนึง60อันนึง70อันนี้ผัก อันนี้แผนกปลาหมึกพี่น้อง โลละ120นี่220ปลาหมึกปลาหมึกโอ้อาหารทะเลเพียบเลยพี่น้องเลย อาหารทะเลเพียบ อันนี้เป็นอาหารแห้งพี่น้องขายเป็นจานเป็นจาน นี่ปลาอะไร
เอาไหมคะจานละ50
โอ้ปลาพี่น้องจานละ50 บาท ตลาดคึกคักพี่น้องในช่วงปีใหม่ ปลา กุ้ง วันนี้ร้านประจำพี่น้องปลาเนี่ย กุ้งมันดูอะไร
ปลาไหมจ้าปลานี้
อันนี้ปลาโอ้ปลาพี่น้องเลย ตระกูลปลา อันนี้เนื้อสดๆโอ้1 ถึง 6นะครับ ร้านเนื้อพี่น้อง รอแม่บ้านกันแม่บ้านเสียเอาอยู่
เราโดนแก๊ส
โอ้ปลานี่พี่น้องตัวไงพุ่น นี่เป็นของพื้นบ้านนะครับพี่น้อง มันก็มี ข้าวโพด ถั่ว ไม่ใช่ถั่วปี เนี่ยจะมีสองร้านพี่น้อง ร้านนี้ แต่ว่าร้านนี้มันบ่ค่อยสด อันนี้ร้านหมู ร้านหมูร้านหมูร้านไก่ พี่น้องย่างตลาดพี่น้อง มีทุกอย่างครับตลาดวังน้อยพี่น้อง กำลังคึกคัก ช่วงปีใหม่ ช่วงปีใหม่คึกคักมากพี่น้อง โอ้ โห โอ้โครงไก่พี่น้อง มีทุกอย่างนะครับ แล้วบางร้านเขาก็หยุด ช่วงปีใหม่พี่น้อง ดู พระก็มาจ่ายตลาด พระเณรก็มาจ่ายตลาดโอ้บักอือพี่น้อง อือบักฟัก ลูกเบลอเบลอเลย โอ้เห็นหน่อไม้อยากแกงหน่อไม้พี่น้อง หน่อไม้ อันนี้เป็นของหวาน ของหวาน ของหวานของหวาน ตอนนี้เรา เอาเก็บไว้ได้นานไหมนี่ นานเลย ถุงเท่าไหร่ครับเนี่ย25อยากกินต้มหวานอยู่พี่น้องเลย โอ้เดี๋ยวเดินดูก่อน ลูกชิ้นก็มีนะครับนี่ อันนี้เป็นผลไม้ โอ้ยพี่น้องเป็นผลไม้ มีทุกอย่าง โอ้
มานี่เลยมาช่างนี่ไปร้องเพลงอยู่นอก
<laughs>
อยู่คนมุมแล้ว ไม่เป็นไรพี่ใจเย็นพี่เล็กครับ พี่เล็กบอกน้องแมวบอกน้องแมว
ผลไม้เยอะ อันนี้ไร้เม็ด ลูกเล็กๆไร้เม็ด
กระถางลูกเก่าเอามาไว้ไหว้ลงที่จะไหว้รถอ่ะ
แบบเป็นกล่องเป็นกล่องก็มีนะพี่น้อง ขนม กิมจู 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 กล้วยพี่น้องกล้วย กล้วยนี่ โอ้ ผลไม้ตามฤดูกาลพี่น้อง มะละกอก็มี ยายไข่หมดยัง
หมดแล้ว
โอ้ นี่มะนาวครับมะนาว โอ้ยมะนาวพี่น้องสะออนมะนาวบ่ มะนาวนะ ของหลายพี่น้อง โอ้ยขนมจีนก็มีพี่น้องนี่ โอเคครับพี่น้องคลิปนี้ไว้ซ้ำนี้เนาะ คลิปหน้าพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ